สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI นะคะ วันนี้ก็มาเล่น Seraphine ค่ะ ในโหมดพิเศษนะคะ ก็คือโหมด ARAM จริงๆแบบโหมด ARAM อะไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันไหมนะ ก็คือ <laughs> ไม่เคยจะได้ตัวที่อยากเล่นนะคะ แบบไม่ไม่ได้ตัว main อะนานๆทีนานๆที อันนี้อย่างของ Seraphine ใช่ไหมก็แบบนานๆทีจริงๆอะถึงจะได้ ก็คือแบบ พอได้ Seraphine ปุ๊บก็เลยแบบฉันต้องอัดคลิปนี้ <laughs> เพราะว่านานๆทีจริงๆค่ะ แบบไม่ค่อยได้เล่น Seraphine ในโหมด ARAM เลย ส่วนใหญ่จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามหมดแบบงงๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ จริงๆก็ Seraphine ในโหมดนี้ก็ก็ดีอยู่นะคะ แบบรู้สึกว่าอะไรตัวที่ตัวมันเป็น damage หรือ skill ที่มันเป็นวงกว้างเนี่ยรู้สึกว่าก็ดีนะคะ ในโหมดนี้ โป๊กไปเนาะเออ Seraphine ต้องเอา mana มานะคะ เพราะว่าแบบ จะได้มี mana ใช้เนาะอุ๊ย ตาย เหมือนจะ skill ไม่โดนนะคะเมื่อกี้ อ่ะไม่เป็นไร แล้วทีมเราเลิศอย่างหนึ่งคือเราได้มิดฟอร์จูนค่ะ ก็คือแบบเลยเป็นได้จะได้ combo กันนะคะ เดี๋ยวรอเวลห้าค่ะ อ่ะยังไงต่อ ล็อกไป เกาะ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 โล่ให้เพื่อนค่ะ ฮิวไป เดี๋ยวเรารอเวลห้านะคะ อุ้ยแต่มิดฟอร์จูนใช้ ulti ไปแล้วว่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีเรื่อยๆนะคะ รอทำจังหวะสวยๆ ถ้าเรา ulti มันก็ ulti ง่ายอยู่นะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นทางตรงเนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เย้ โดนค่ะ ช่ำๆนะคะ เมื่อกี้ ulti เลิศเวอร์ นี่ค่ะปา skill ดักค่ะ ไม่รู้ว่าโดนไหม เลิศ เลิศ โอเค โลฮิลค่ะ โอ้ตอนนี้มีโซลกะนะคะ อาจจะต้องขึ้นโมเรโลชิ้นแรกไม่ก็ชิ้นที่สองนะคะ นี่ นี่แน่ ทีโมมาล่องหนอะไรอ่ะ โอ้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  ชิบหายละ อือหือ อุ๊ย เรายังแบบไม่สิ้นชีพนะคะ ตอนนี้ แต่จริงๆก็ตายได้แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบเราได้ของชิ้นแรกแล้วเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ยืนเรื่อยๆ โลค่ะ พยายามดูแล เอ่อ มิสฟอร์จูนไว้นะคะ โอเค รู้สึกว่าใครได้ป้อมแรก first turret นี่ได้เปรียบนะคะ ช่วงแรกๆ แต่ก็ว่าไม่ได้ค่ะ ต้องระวังโดนพลิกนะคะ โอเค เดี๋ยวน่าจะได้ใกล้ไฟแล้วค่ะ ดูทรง อีกนิดเดียว นาน โรยเพื่อนก่อน โอ๊ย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  อันติไปเลยค่ะ นี่นี่นี่แน่โอ๊ย เมื่อกี้ฉันแฟดอะไรเนี่ย ฉันกดผิดหรือเปล่า โอ้ โลโลให้นาติรุส อุ้ยไม่ได้ นี่รวยเพื่อนอีกสามคนค่ะ ไม่ตายง่ายหรอกจ้า เออ ตอนนี้แบบเราได้ตัวดีด้วยนะคะ แบบ Seraphine มิฟอร์จูนอย่างเงี้ย ตัว combo หวานๆนะคะ มันก็เลยแบบ teamfight เราดูจะได้เปรียบอะ มาเอาไลยาฟิต นี่แน่ ฮิวให้เพื่อนค่ะ อุ๊ย เรายังไม่ตายเลยนี่ นี่แน่ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะ สู้เท่าที่แบบเราสู้ไหวค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาตายมันก็น่าจะตายเอง เออ นะคะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวรอดักนะ เพื่อนางจะมาเอา นี่แน่ โอเคค่ะ เออ เอาสิ บุกเวอร์นะคะ ทีมเรา แมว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  โลชัม โลชัม skill ดัก ไม่รู้โดนใครไหมนะ ยิงไปเลย เออ ulti เราอีกนิดนึงนะคะ จะได้แล้ว เออ ทำไมตานี้มันดูแบบทรงจบเร็วๆนะ <laughs> คือแบบได้ตัวที่อยากเล่นในในโหมดนี้ก็คือแบบจบเร็วมาก ยังไม่ถึงห้านาที ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยอะ อ่ะ อย่าห่วงเกาะห่วงฮิวนะคะ กดให้เพื่อนไปเลย ถึงจะแบบฮิวไม่ถึงร้อยก็ตาม โอเคค่ะ รีซินเราไม่อยู่เนาะ โอเค กำลังมา อ่ะ มานาค่ะ นาน ทีโม่ก็แต่จริงๆอ่ะ ทีโม่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฉันเกลียดนะในโหมดเนี่ย คือแบบถ้าในทรง late game แล้วอะ ระเบิดมันน่ารำคาญมาก เดี๋ยวดูซิ อ่ะ เดี๋ยวดูซิฉันนำอะไรได้บ้าง นี่ combo ความสวย อ่ะ อ่ะ เมาไหล ล็อกขาไปค่ะ พลังแห่งการล็อกขาค่ะ อ่ะ ตบมัน ตบมัน โอเค เอาให้ฉันเหรอ โอเค อะ โลฮิลให้ค่ะ อุ้ยเมื่อกี้ ulti combo กับมิฟอร์จูนสวยมาก เออน่าจะยังจบไม่ได้นะคะ แบบมันเกิดกันละ สองตัวละ และจะทยอยเกิดมา โอเค โอเค เอ๊ะตายแล้วตายแล้ว น่าจะตายของจริงค่ะ น่าจะตายของจริง โอเค Cosmic Die เนี่ยคือแบบ โปรดปรานตลอดทุกโหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกติ rank หรือว่า เอ่อ ใน ARAM นะคะ ชอบออกมากสำหรับช่วงนี้ หวังว่าจะไม่ nerf นะ เออ เนื่องจากแบบ มันยังไม่มีไอเทม sup อย่างเช่น เอ่อ Moonstone อะไรอย่างนี้มานะคะ มันก็เลยแบบ เย้ โดน โดน แต่แบบ อ๋อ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  โอ้โห เมื่อกี้มันสวยอยู่นะคะ แต่คือแบบ ฉันเข้าลึกไปหน่อยอะตัวป่วนนี่คืออารีเลียนะคะ
รู้สึก
ตัวเดียว อืม โอเค ตายไปแล้ว ถ้าเราไม่รีบจบเคลนะ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราภายหลังค่ะนาน มันเริ่มแบบสาดแรงละ มันเริ่มสาดแรงละ โอเค กลับมาตั้งหลัก เอาฮงเอาฮิว เอาลง เอาเลือดอะไรก่อนก็ได้ค่ะ ปิ้ง เย้ อุ้ยได้ไหมอะ ได้ไหม เออ สวยสวยสวย ฉันทำดีอยู่ ฉันทำดี โอเค เลิศ เลิศ เมื่อกี้ฉันแบบ ตอนแรกเห็นมิสฟอร์จูนยืนอยู่นะ ก็เลยแบบ นางจะรอฉัน ulti หรือเปล่าวะ สรุปคือใช่นะคะ เมื่อกี้ ตัดสินใจที่แบบคิดถูก <laughs> แต่ก็สละด้วยชีวิตเรานั่นเองนะคะ เมื่อกี้ อื้อหือ ครั้งต่อไปเดี๋ยวฉันว่าฉันจะไม่ออกของ sup นะ ตานี้น่าจะออกเป็นแบบ เวทไปเลย ลาบาดอน อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าทีมเราไม่ค่อยมีเวทนะคะ ตานี้ ไม่มีเลยแหละ นานโดนล็อก โดน ulti ไปค่ะ โอ้โห มาคงมาแค้นอะไรฉันขนาดนั้นนะ ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก นี่แน่ โอ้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  อันตรายเวอร์ โอ้โห late late game เริ่ม เริ่ม เริ่มแล้วนะ <laughs> เริ่มบ่งบอกถึงความชิบหายแล้วนะ เมื่อกี้ เออ อ้าย อ๋อ เกือบตาย อ้าย โอ้โห มันมาแค้นอะไรขนาดนั้นนะ เมื่อกี้เคลมันแบบเล่นละครบาดเลือดแค้นกับฉันนะเมื่อกี้ ตายเลยค่ะ เมื่อกี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวขึ้นเป็นลาบาดอนเลยนะคะ เพื่อรอฉันก่อน โอ้โห ไปกันหมดเลยอ่ะ ถ้าตายหมดนี่คือ กันบ้าน โอ้โห มา มาตบมันก่อนไหม อะไรอ่ะ โอ้โห กลับก่อนก็ได้นะคะ มาเอาฮงเอาฮิว เพราะว่าป้อมเราก็คือแบบยังได้เปรียบขั้นสุดอยู่นะคะ โอ้โห อันติ ว้าวไปแล้วค่ะหนึ่ง เอ้ย ขึ้นไปเลยเหรอ ขึ้นไปเลยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ มีฮิวให้เพื่อนไป โอ้โห ล็อกโดนะคะ โลชามค่ะ ไม่ตายค่ะ อ๋ออ๋อ อุ๊ย อีกหกวิอ่ะ ไม่มีให้เพื่อน อ๋อ เพื่อนมี เพื่อนมีป้องกันตัวเองนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ ในโหมด ARAM Seraphine นะคะ ที่นานๆทีจะได้จับนะคะ ในโหมดนี้ หมายถึงฉัน ตัว ตัวฉันเองนะ ที่แบบ เออ เป็นตัวเมน ตัวที่ชอบเล่นนะคะ ก็คือแบบนานๆทีค่ะถึงจะได้จับ อันนี้ก็คือแบบว่า เอ้ย ได้จับปุ๊บ รีบกดอัดคลิปเลยค่ะ ก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย